สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นโซฟาเบดค่ะ ที่สามารถปรับนอนได้ ที่สามารถปรับนอนได้แล้วก็ฟังก์ชันสะดวกสบายสุดๆนะคะ แถมนะคะก็คือตัวหมอนอิงให้จุกๆไปเลยนะคะ ถึง สี่ ใบด้วยกัน สินค้ารายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยตัวโซฟาเบดที่ฟังก์ชันครบพร้อมการใช้งานแถมนั่งนอนสบายสุดๆ ก็ต้องรุ่นนี้เลยนะคะ กับขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบเซน ความลึกอยู่ที่ เก้าสิบ เซน แต่ถ้าดึงออกมาเนี่ยสามารถปรับนอนยาวได้ถึง หนึ่งเมตรหกสิบห้า เซน แล้วก็ความสูงของที่นั่งอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนค่ะ ตรงพนักพิงลูกค้าสามารถปรับเบาะได้ลงถึง สาม ระดับด้วยกัน จนถึงแนวราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลย ตัวสปาโก้ก็สามารถดึงออกมาเป็นเบดได้ โดยการดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็นอนได้กว้างๆเลย สองถึงสาม คนเลยค่ะ ทั้งยังมีตัวที่วางแก้วให้ด้วย ข้างอีก สอง หลุมนะคะ สะดวกสบายพร้อมการใช้งานสุดๆ และยังมีหมอนอิงให้ด้วยถึง สี่ ใบค่ะ โดยตัวโครงสร้างก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งที่แข็งแรง แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมอีกด้วย โดยราคาของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โดยตัวรุ่นนี้นะคะ ตัว L นะคะก็สามารถดึงแยกออกมาได้นะคะ แล้วก็แยกเป็น สอง ตัวอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น เอ่อ โซฟาที่ตัวติดกันเนาะ ก็คือสะดวกสบายสุดๆนะคะ ใครชอบนะคะก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จะมีทางเพจ Facebook ของทางร้านด้วยค่ะ โดยร้านของเรานะคะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ จะมีค่าจัดส่งค่ะ ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะคะ ว่าพื้นที่ที่อยากให้เราไปจัดส่งเนี่ยมีค่าบริการเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ร้านของเรานะคะมีหน้าร้านค่ะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนสาธุประดิษฐ์ค่ะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ นะคะ แถวพระรามสาม กรุงเทพมหานครนั่นเอง บริการทุกวันไม่ได้มีวันหยุดค่ะ ถ้าอยากเข้ามาดูสินค้าจริงก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ อ่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าสินค้าจะเป็นยังไง รุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษยังไง ก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย